สวัสดีครับวันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้นะครับจะมีโปรโมชั่นนะครับ ชุดสอนทุกโปรแกรม เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หมดเขตสิ้นเดือนชุดสอนนะครับ ประกอบไปด้วย สิบสอง โปรแกรมนะครับ เนี่ยครับมี Revit AutoCAD Plant Midas nGen AutoCAD ทั่วไปนะครับ StaadPro Microsoft Project SolidWorks SketchUp นะ SketchUp พร้อม Render ด้วยนะครับ แล้วก็ Advanced Steel Tekla Structure แล้วก็ Advanced Excel นะครับ อ่าชุดสอนทั้งหมดนะครับ จัดโปรนะครับที่ชุดละร้อยเก้าอ่าเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ปกติเกินอยู่แล้วนะครับ ปกติก็เนี่ยครับตามนี้ครับ ผมพิมพ์ไว้ในโพสต์นะครับว่า อย่างเช่นเดิม StaadPro นะครับ ชุดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย Tekla หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งหมดหรืออย่างจะเป็น SolidWorks หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ SketchUp หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แต่ทั้งหมดนะครับจัดโปรนะครับ ช่วงสิ้นเดือนหมดเขตถึงสิ้นเดือนตุลานะครับ คงเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งโปรแกรมอ่าส่งชุดสอนให้ทาง Google Drive นะครับ โหลดได้ปกติเลยครับ ผ่านได้ผมเองนะครับ สนใจอย่างไรนะครับ ติดต่อวันชัย สองเก้าแปดห้า นะครับ ทุกชุดสอนนะครับ สามารถปรึกษาผมได้หมดนะครับ ระหว่างเรียนนะครับ ติดขัดตรงไหนทักปรึกษาผ่านแชทไลน์ส่วนตัวผมได้ตลอดได้เลยนะครับนี่ครับ ไลน์ ไอ ดี วันชัย สองเก้าแปดห้า อ่าหรือจะเช็คความชัวร์ก่อนก็ได้ครับ ช่วงนี้ก็จะมีพวกมิจฉาชีพเยอะนะครับ ก็ทักไลน์มาตอบสอบถามผมได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปที่นะครับ ช่อง YouTube นะครับวันชัยติวเตอร์ พิมพ์ได้เลยครับ ก็จะเจอหน้าวิดีโอประมาณนี้ครับ ผมสอนอยู่ทุกโปรแกรมเลยนะครับ เอาจากของจริงมานั่งสอนกันนะครับ แล้วก็นี่ครับดูได้ว่าเรามีการสอนจริงนะครับ สอนจากวิดีโอมีวิดีโอทุกทุกโปรแกรมนะครับ ที่สอนใน สิบสอง โปรแกรมนะครับ เช็คความเชื่อมั่นได้นะครับ ว่าเราเราเคยสอนจริง ๆ นะครับ ไม่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ แล้วก็ครบทั้งหมดแล้วก็หมดเขตนะครับ สิ้นเดือนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดสอน สิบสอง โปรแกรม ชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจหรือถ้าจะสั่งซื้ออย่างเช่น สอง ตัว สาม ตัว สี่ ตัวก็จะจัดโปรโมชั่นให้นะครับ ถ้าซื้อพร้อมกันหลายๆตัวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นโปรโมชั่น เก้าเก้าศูนย์ ฝากไว้ด้วยครับ วันชัยติวเตอร์ สวัสดีครับ